แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็อยู่กับกลุ่มพี่ไรเดอร์ที่หน้าตลาดหนองจอกตลาดท็อปหนองจอกเก่าแล้วนะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งมีกิจกรรมดีๆนะครับจากทางร้าน Megaparts นะครับจะไปตามหานะครับพี่ไรเดอร์นะครับที่ใช้ยางรถจักรยานยนต์เก่าอยู่นะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่หนองจอกนะครับแล้วเราจะไปตามหากลุ่มพี่ไรเดอร์เนี่ยยางรถจักรยานยนต์ใครเก่าที่สุดนะครับแล้วก็ให้พี่ทาง Megaparts เนี่ยตัดสินใจนะครับก็ก่อนรับชมที่คลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หนองจอกเดี๋ยวขับไปหาพี่ๆกลุ่มไรเดอร์กันเลยดีกว่านะครับแล้วไปดูกันนะครับว่าจะได้คนไหนนะครับและยางที่เขาใช้เนี่ยจะเก่าแค่ไหนนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่อยู่ตรงหนองจอกนะครับแล้วก็ตรงหน้าร้านพิซซ่านะครับซึ่งเข้าไปคุยกับน้องเขาแล้วนะครับก็โอเคเขามีคนที่ยางเก่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะให้ไปเปลี่ยนที่ร้านไงก็คือเขาโอเคไกลไกลไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาคนที่แบบพร้อมที่จะไปกับเรานะครับที่ร้าน Megaparts นั่นเองนะครับเปลี่ยนยางเก่าไปยางใหม่อย่างเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวเดินทางไปหาอีกกลุ่มหนึ่งแถวหนองจอกนะครับก็น่าจะเป็นตรงหน้าท็อปหนองจอกนะครับที่หนึ่งพอรู้จักบ้างนะครับแบบพอเคยเห็นในกลุ่มนั้นบ้างนะครับก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ท็อปหนองจอกกันเลยดีกว่านะครับโอ้ตามหาคนเปลี่ยนยางเก่าเนี่ยหนึ่งคิดว่าเขาเรียกว่าคิดว่าง่ายเหมือนกันนะครับคือแต่ว่าเขาติดตรงที่ว่ามันเดินทางไกลนะครับจากหนองจอกไปที่ร้านที่ลาดพร้าววังหินเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลในสำหรับหลายๆคนนะครับแต่ว่าสำหรับหนึ่งเนี่ยหนึ่งไปเตะบอลแถวตลาดหัวมุมแถวโชคชัย4อยู่แล้วก็คือจากหนองจอกไปเตะบอลเนี่ยประมาณ 20-30 โลแล้วเราก็เลยคิดว่าของเราเนี่ยชินไงของเราแบบชินนะแต่คนอื่นก็อาจจะไกลโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดินทางไปหากลุ่มเป้าหมายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไป แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็อยู่กับกลุ่มพี่ไรเดอร์ที่หน้าตลาดหนองจอกตลาดท็อปหนองจอกเก่าแล้วนะนี่กลุ่มพี่ไรเดอร์กลุ่มนี้เลยนะครับเขาเรียกกลุ่มหน้าตลาดนะและเราก็ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับที่มียางเก่าที่สุด ในกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูยางของน้องเขาเลยดีกว่านะครับน้องชื่ออะไรนะครับน้องชื่อปอเนี่ยน้องปอเพราะว่ายางคนอื่นเขาแถวนี้เขาเปลี่ยนมาหมดแล้วที่แบบยางนี่นะยางรถน้องปอนะครับดูกระเป๋าก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวิ่งมานานแค่ไหนนะครับแล้วดูยางก็ต้องน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับซึ่งยางตรงนี้ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวพาน้องยา <laughs> ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวพาน้องปอนะครับไปเปลี่ยนยางกันที่ Megaparts กันเลยดีกว่านะครับก็ศูนย์อะไหล่ครบวงจรนะครับของทางสปอนเซอร์เรานั่นเองนะครับก็สนับสนุนยางมิชลินมา1คู่เดี๋ยวพาน้องปอเนี่ยจาก หนองจอกไปที่ลาดพร้าววังหินกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเดินทางค่อนข้างไกลหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าโอเคคุ้มแล้วกันคือยางมันเก่าแล้วก็อยากให้เปลี่ยนนะแต่พี่ๆคนอื่นนี่ก็คือแบบยางยังมีดอกอะไรอยู่แบบชัดเจนอยู่เลยนะครับมีดอกอย่างเงี้ยแบบมีรถหลายรุ่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เดี๋ยวพาน้องปอไปเปลี่ยนยางกันที่นู่นกันเลยดีกว่านะครับ
Más claro que el transparente, eso lo sabes. Pegadito yo tenerte, bebé, la clave. Tómate pero comerte, mejor me sabe, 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 baby. Si tú me quieres.
เอกครับผม
อันนี้พี่เอกนะครับค่ะพี่เอกก็ตามมาจากช่องเราเหมือนกันนี่เขามาเปลี่ยนยางที่ Megaparts พี่มาจากไหนครับพี่เอกรามอินทราคูบอนแต่พี่เป็นไรเดอร์อยู่แล้วไหมครับหรือว่า อ๋อวันนี้มาเปลี่ยนยางเป็นไงบ้างที่นี่บริการดี พี่แต้วน่ารักแต่ก็ถูกด้วยใช่ไหมผู้จัดการเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> ผู้จัดการเรานะครับผู้จัดการที่นี่มาบรรยากาศคุยเก่งคุยเก่ง นี่นะครับพี่เอกก็ขอบคุณพี่เอกมากนะครับที่ตามคลิปของเรามา Megaparts จะได้สนับสนุนช่องหนึ่งต่อ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
สัญญาแล้วนะ
ครับผม
พี่จำเขาไม่ได้
ซื้อโช้ค
ไม่ซื้อโช้คด้วยเดี๋ยวเอาคราวนี้ไปลอง Pirelli แล้วเดี๋ยวเส้นหน้าคู่หน้ามามิชลินแล้วเรามาเปรียบเทียบแล้วเรามาเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง นะ โอเค
นี่ครับพี่แต้วผู้จัดการร้าน
ผู้จัดการร้านตั้งแต่เป็นดารานี่งานยุ่งชิบเป่ง <laughs> ปากพี่ต้องแดงตลอดเลยนะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็พาน้องปอนะครับมาอยู่กับผู้จัดการร้าน Megaparts แล้วนะครับนี่พี่แต้วนั่นเองนะครับ นี่ ก็ไกลไหมน้องปอ
ก็ไม่ถ้าอันก็ไม่ค่อยไกลมากครับ
ไม่ค่อยไกลมาก
ปกติวิ่งถ้าเจอร้านตัวใหญ่
ไม่ไกลอะค่ะแต่ถ้าเดินมาไกลขับรถมาไม่ไกล
มาต้องบอกว่ามาที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะมาเจอผู้จัดการ
ใช่ใช่ก็จะประมาณเนี้ยล้นๆหน่อย
ก็ยัง
คือจริงก็ยังงงอยู่ใช่ไหมคะ
ยังงงอยู่
ก็ยังงงอยู่ใช่ไหม
ไม่หนูไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะเพราะว่าโดนแน่ๆไม่ใช่คืออย่างนี้บางทีเขามีเหมือนกับเขาก็มีเป็นแคมเปญเป็นอะไรก็ให้ร่วมกิจกรรมไม่หลอกหรอกดูหน้าพี่ดิหน้าพี่เป็นคนหลอกคนเหรอ
แคมเปญ
ฮะ ปอเด็กหนองจอกเหมือนกันเครดิตให้พี่หน่อย
ไม่หลอกครับไม่ได้หลอก
เอ้ยเบิกยางให้ X Max คู่หนึ่ง X
N ครับเป็น N Max
N Max
เอ็นไหม
City Extra ดูค่ะดูปาก City Extra City Extra ค่ะ
น้องบอกตอนแรกก็จะไม่กลัวหรอกตอนเริ่มกลัวพี่แต้วแล้ว
เฮ้ยห้ามกลัว
และตอนนี้นะครับก็พาน้องปอมาเปลี่ยน ยางพี่เขาเบิกมาให้แล้วขับรถไปจอดได้เลยเนาะนอกให้พี่เขาก็ได้พี่ว่าเดี๋ยวต่อไปตอนนี้พี่หาสปอนเซอร์ ยางให้ได้แล้วตอนนี้พี่หาสปอนเซอร์กระเป๋าให้ต่อเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปคุยกับทาง LINE MAN ให้นะถ้ามีโอกาสบอกขอให้พี่ไม่เคยเห็นสภาพกล่องที่ไหนยับเยินเท่าที่นี่แล้วเท่าของน้องปอแล้วสภาพกล่องเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่วันที่20เดี๋ยวพี่ไปขอ LINE MAN มาให้เผื่อเขาให้มาแบบขอกล่องสักใบหนึ่งนะ LINE MAN อันพิเศษแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้นะครับตรงศูนย์ยางตรง Megaparts ตรงนี้นะครับ ก็คือ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยในอนาคตเนี่ยก็จะมี ของทางมิชลินมาจัดให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็ขึ้นเขียงแล้วนะครับ เปลี่ยนยางเดี๋ยวพี่เขาจะจัดการให้นะครับนั่นคือน้องผู้โชคดีของเรา ก็ยังงงๆแบบ ฮะ เปลี่ยนยางอะไรเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องบอกว่าเราโชคดีเนี่ยขึ้นเขียงเปลี่ยนยางนี่ก็รอมอบผู้จัดการ พี่แต้วนะครับ
ผู้จัดการตื่นเต้นว่ะ
เขาบอกผู้จัดการที่นี่มาบางคนก็อาจจะกลัวไปเลยก็ได้นะครับใช่ไหมพี่แต้ว
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
ฝากติดไมค์หน่อยครับ
ไม่กลัวค่ะพี่ วัคซีนครบแล้วค่ะ ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ
มาที่นี่บรรยากาศก็จะ
ใช่ใช่ค่ะ
ชิวๆ
ชิลมากค่ะเนี่ยรอมอบรอมอบ อันนี้เป็นยางตัว City Extra นะคะเหมาะกับหน้าฝน เนาะ
ครับทำไมถึงเหมาะกับหน้าฝนพี่แต้ว
เพราะว่ามันมีร่องอ่ะร่องรีดน้ำอ่ะซึ่งพัฒนามาจากตัวรถบิ๊กไบค์ อันเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวลองดูเนื้อยางดูอันเนี้ยจอห์นไรเดอร์ รีวิวก็เขาใช้อยู่ น่าจะดี
และตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวหนึ่งให้พี่แต้วมอบยางของมิชลินนะครับให้กับทางน้องปอเลยดีกว่านะผู้โชคดีต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับก็อาจจะเป็นผู้โชคดีคนแรกของทางช่องของหนึ่งนะครับก็กิจกรรมนี้จะมีไปตลอดเป็น10 สัปดาห์เลยนะครับก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่แต้วฝากร้าน Megaparts ไว้อีกนิดนึงนะพี่แต้ว
ค่ะค่ะค่ะ Megaparts นะคะอะไหล่ครบจบในที่เดียวนะคะพอดีว่าตอนนี้เรามีศูนย์เปลี่ยนแล้วนะคะแล้วเราก็เป็นศูนย์จำหน่ายยางมิชลินนะคะยังไงน้องไรเดอร์เข้ามาเลยนะคะมาจากทางพี่หนึ่งพี่มีส่วนลดพิเศษแล้วก็ของแถมของสมนาคุณมากมายเลยนะคะค่ะ
ก็นี่นะมอบยางให้น้องก่อน
ก็ยินดีด้วยนะคะค่ะ
ยินดีด้วย ครับขอบคุณน้องปอด้วยที่ขับรถมาไกลเหมือนกัน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันก็ขอบคุณพี่แต้วด้วยขอบคุณพี่แต้วด้วยก็
ค่ะค่ะ
ใครมาก็มาพูดคุยเล่นกับพี่แต้วได้พี่แต้วจะอยู่เกือบทุกวันเลยที่เมกาพาร์ท
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
พี่แต้วชอบใช่ชอบคนเยอะๆ
ชอบค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณพี่แต้วด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ ดีใจครับ อีกอย่างเป็นผู้โชคดีคนแรกของกิจกรรมนี้ด้วย ก็เดี๋ยวต้องอีกอย่างส่วนตัวไม่ค่อยเก่งเรื่องยางเรื่องรถอะไรเท่าไหร่
มี เหมือนพี่เลยพี่ก็ไม่เก่งเรื่องรถพี่แบบใช้อย่างเดียวมีพ่อของพี่มีพ่อ
<laughs> เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ป่ะคือมีพ่อเราคอยดูแลตรงนั้นให้
ใช่ เราก็แค่แบบถ้าเขาบอกว่าเออต้องจ่ายตรงนี้เพิ่มก็เอาเงินให้เขาเพราะเราเป็นคนจ่าย
ขับอย่างเดียว ใช่เหมือนกันเลยเราเหมือนพี่เลยคือเรื่องรถอย่างเดียวโอเคแบบพี่ก็โอเค
<laughs>
ยางไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนมันสภาพไปขนาดไหนแล้วก็ขับอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีคนแรกต้องบอกว่า น้องปอเนี่ยเป็นผู้โชคดีคนแรกแล้วก็โหหลายๆคนเขาคือแบบเขาอยากให้พี่ไปหาในอีกหลายๆกลุ่มมาก
เออ
อยากให้พี่ไปที่เขตไหนลองบอกอาทิตย์หน้าเผื่อพี่จะได้ไป สักหนึ่งเขต
หนึ่งเคสก็เอาเป็นถ้า ไม่
บอกต่อเพื่อนคนอื่นอ่ะอยากให้พี่ไปที่เขต
ถ้าอยากให้ไปก็น่าจะเป็นโซนมีนบุรีรามคำแหงหทัยราษฎร์โซนนั้นนะครับ
ต้องบอกว่ายางบางทีราคามันแพงบางครั้งที่แบบคนเขาจะเปลี่ยนแต่ละทีเขาก็ต้องคิดแล้วคิดอีกแต่ว่าเปลี่ยนเถอะเพื่อความปลอดภัยอันเนี้ยก็ขอบคุณน้องปอด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ยอมขับรถมากับพี่ซึ่งสภาพฝนก็ใกล้มาแล้วแต่เราได้เสื้อกันฝนไปแล้ว โอเคก็นี่แหละครับรถของน้อง ปอเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าเบรกอีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาเปลี่ยนให้นะครับก็เดี๋ยวให้น้องปอผู้โชคดีของเราไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาปิดคลิปกันนะครับ
그대 미소에 난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장난 같아. 다정한 밤 공기가
ก็นั่นครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องปอด้วยนะครับที่เป็นผู้โชคดีคนแรกของกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเปลี่ยนยางนะครับกิจกรรมยางโล้นยางเก่ามาแลกยางใหม่กันเถอะเพราะเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็สนับสนุนโดยนะครับร้าน Megaparts ของเรานั่นเองนะครับก็ขายอะไหล่ครบวงจรนะครับแล้วก็ได้ยางมิชลินไปด้วยนะครับเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจนะ
ก็เป็นผู้โชคดีคนแรกด้วยใช่
ใช่
มันก็ต้องดีใจอยู่แล้วเลยพี่คนแรกเลยใช่
แต่ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้น้องก็ยังง่วงๆอยู่แต่ตอนนี้ <laughs> คุยเก่งแล้วคุยเก่งแล้วก็มาไกลจากหนองจอกตอนแรกพี่แบบหลายๆคนก็แบบมันอาจจะติดเรื่องระยะทางไง
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
แต่ว่าน้องถือว่าโอเคมากที่แบบ พี่ว่ามันคุ้มอ่ะ
ใช่ครับมันคุ้มที่พวกพี่ๆในกลุ่มก็บอกว่าไปเถอะมันคุ้มจริงๆแล้วก็ปรึกษาที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่า
ใช่
ก็มาเถอะเพราะมันคุ้มกับเราด้วยแล้วก็อีกอย่างเพื่อความปลอดภัย ถ้าสภาพยางผมก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเลย มันไม่ไหวจริงๆแล้วถ้ามาเปลี่ยนมันก็คุ้มกับตัวเราแล้วก็ save ตัวเราไว้ด้วยอะครับ
แต่ไงพูดคล่องมากเลยนะน้องตอนนี้พูดเริ่มรู้สึกแบบโอเคชินแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มชินกับบรรยากาศแล้วนะครับก็นั่นแหละครับก็กิจกรรมนี้นะครับจะมีตลอดระยะเวลาประมาณ10
ใช่ครับ
สัปดาห์นะครับและนอกจากนี้เนี่ยในเพจของหนึ่งนะครับก็มีกิจกรรมยางโล้นเหมือนกันให้พี่ๆเนี่ยส่งคลิปเข้าประกวดตามคอมเมนต์นะครับซึ่งในคอมเมนต์เนี่ย พี่ๆสามารถคอมเมนต์เป็นวิดีโอได้เลยนะครับและกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกสัปดาห์ตลอด 10 สัปดาห์นะครับก็ประกาศผลนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 15 นาฬิกานั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Megaparts แล้วก็ขอบคุณทางมิชลินด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องปอที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณน้องปอมากนะครับก็นั่นแหละใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับแต่น้องปอบอกพี่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากให้ไปไหนนะ
หรือรามคำแหงก็ได้ครับ
ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับส่งต่อเรื่องดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราอาจจะไปมีนบุรีรามคำแหงก็ได้นะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับแล้วคลิปแรกเนี่ยเราเริ่มจากหนองจอกบ้านเรานั่นเองนะครับก็นั่นแหละใครสนใจอย่าลืมอย่างที่บอกก็มาได้นะครับ
ใช่ครับ
Megaparts สาขาลาดพร้าววังหินนะครับป้ายเหลืองๆนะครับร้านอะไหล่สุดซอยนะครับตรงข้ามลาดพร้าววังหิน 40 นั่นเองนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับแค่นี้แหละสั้นๆนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับขอบคุณน้องปอด้วยครับขอบคุณครับ
อ๋อในกรณีที่ยางเนี่ยบางคนน่ะเขามองว่าเอ้ยใส่ยางธรรมดายางถูกๆไปก็ได้แต่ถามว่าไรเดอร์เนี่ยวิ่งอ่ะวันหนึ่งวิ่งเท่าไหร่
ผมก็
เป็นร้อยไหม
หลายเป็นเกือบ100 โลอยู่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นการเลือกยางจริงๆแล้วการเลือกยางเนี่ยพี่จะแนะนำหนึ่งเพราะมอเตอร์ไซค์ความอันตรายมีอยู่ละ สิ่งที่จะเลือกก็คือยางอะไรที่มันยึดเกาะถนน ถูกไหมคะระยะเบรกระยะ การเหมือนกับการที่เราจะเปลี่ยนเลนการไอ้พี่เนี่ยไอเขาเรียกว่าพื้นถนนที่มันเป็นเส้นจราจรเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดว่าเราใช้ยางที่ ไม่ได้คุณภาพพี่เนี่ยอย่าบอกเลยนะว่าเส้นเนี้ยคู่เนี้ยนะลองไปใช้ดูลองไปใช้ดูคือพี่จะชอบแนะนำอะไรที่มองว่าแต่บางคนเนี่ยเขามองว่ายางแพงยางราคาสูงแต่พอลูกค้าได้ไปใช้ยางดูแล้วเอ้ยมันมีความคุ้มค่าอย่างน้อยนะมันวิ่งได้ไกลค่าเปลี่ยนอะ ถูกไหมค่าเปลี่ยนคู่หนึ่งก็เท่าไหร่
ก็หลายพันหลายตังค์อยู่เหมือนกันครับ
ใช่ใช่แล้วเวลาค่าแรงอย่างเงี้ยเราประหยัดค่าแรงได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องจริงๆแล้วเรื่อง safety ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันต้องมาหนึ่ง เห็นไหมเพิ่งขาหักมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ